เวียดนามเลือกที่จะไม่พึ่งพารัสเซียต่อ แต่ดันหันไปพึ่งพาอินเดีย โดยการเลือกขีปนาวุธเหนือเสียงอย่าง BrahMos ที่เขาผลิตร่วมกับรัสเซียเอง สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับขีปนาวุธต่อต้านเรือความเร็วเหนือเสียงนะคะ ในทางฝั่งของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ของเรานะคะ แล้วก็เอเชียตะวันออกที่เป็นยุโรปด้วย ซึ่งทั้งสองกรณีนะคะมันมีจุดเริ่มต้นนะคะ หรือจุดร่วมที่สำคัญค่ะ นั่นก็คืออย่างขีปนาวุธอย่างตระกูลของ P แปดร้อย Onisk นะคะ เป็นของรัสเซีย ซึ่งถือว่าเป็นต้นแบบนะคะ หรือจุดตั้งต้นของการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญนะคะ ในยุทธศาสตร์ของทางทะเลทั้งในเวียดนามและเกาหลีใต้เลยค่ะ โดยนะคะมันมีข่าวจากล่าสุดจากทางฝั่งของเวียดนามนะคะ เขาได้เลือกซื้อเจ้า BrahMos นะคะ แทนที่จะซื้อ Onisk จากทางรัสเซียเพิ่มค่ะ แต่เดิมเนี่ยคือรัสเซียเขาใช้ระบบป้องกันภัยทางอากาศทางชายฝั่งของบัสตินพีนะคะ ที่ติดตั้งด้วยขีปนาวุธอย่าง P แปดและ Onisk ที่อยู่ทางนั้นแล้วนะคะ แต่ว่าเจ้า Onisk เองมันก็ถือเป็นขีปนาวุธที่ต่อต้านเรือขั้นสูงนะ ที่เขาแบบผลิตจากรัสเซียเลย มันมีจุดเด่นนะคะ ก็คือในเรื่องของความเร็วเหนือเสียง หรือเป็น supersonic นั่นเองตลอดการช่วงบินค่ะ โดยมันสามารถทำความเร็วได้ถึง สองจุดห้า มัคจนถึง สาม มัคเลย และมีระยะยิงนะคะ ประมาณ สามร้อยถึงหกร้อย กิโลเมตร ก็ขึ้นอยู่กับรุ่นที่เขาได้นะคะ โดยตัวหัวโลของมันนะคะ จะมีน้ำหนักประมาณ สองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ กิโลกรัม และขีปนาวุธเองนะคะ จะมีน้ำหนักรวมแล้วนะคะ ก็คือ สาม ตันด้วยกัน โดยเจ้าระบบแพนตันพีนะคะ ที่ใช้ยิงในตอนนั้นเนี่ยก็มีชื่อเสียงมากนะคะ ในด้านของความยืดหยุ่น ในการเคลื่อนย้ายแล้วก็การยิงจากชายฝั่งค่ะ แต่สิ่งที่น่าสนใจนะคะ ก็คือเวียดนามเนี่ยแทนที่เขาจะซื้อ Onisk เพิ่มนะคะ เพื่อไปประจำการในชายฝั่งของเขาเนี่ย หรือ Boston P นะคะ Boston P ล็อตใหม่จากรัสเซียนะคะ แต่เขาเนี่ยกลับไปเลือกทางฝั่งของ BrahMos นะคะ จากอินเดียนั่นเอง ซึ่งอยู่ๆมันปาดหน้ามาได้ยังไงนะคะ ทั้งที่ปกติแล้วก็ซื้อจากทางฝั่งรัสเซีย และเจ้า BrahMos นะคะ มันคืออะไร มันก็คือขีปนาวุธที่พัฒนาโดยอินเดียร่วมกับรัสเซียนั่นเอง ที่มันมีพื้นฐานนะคะ มาจากเทคโนโลยีของ P แปดร้อย Onisk นั่นแหละค่ะ แต่ว่าเจ้า BrahMos เนี่ยมันจะถูกปรับแต่งให้มันทันสมัยมากขึ้น เช่นในเรื่องของการลดขนาดนะคะ แล้วก็การติดตั้งบนเรือรบในเครื่องบินด้วย และอนาคตเองเนี่ยอาจจะติดตั้งบนเรือดำน้ำได้ด้วยค่ะ ซึ่งมันเป็นเวอร์ชั่นที่มาตรฐานของ BrahMos เองนะคะ ที่เขาก็พัฒนานะคะ ให้มันลำได้มากกว่า ซึ่งมันมีระยะทำการยิงนะคะ ประมาณ สองร้อยเก้าสิบถึงสามร้อย กิโลเมตรนะคะ เพื่อไม่ให้ละเมิดข้อจำกัดของ เอ็ม ที ซี อาร์ นะคะ ก่อนที่อินเดียจะเข้าเป็นสมาชิกนั่นเอง คือมันก็มีแบบข้อ ข้อจำกัดนะคะ ที่ในเรื่องสัญญาที่เขาเข้าเป็นสมาชิกของนู่นนี่นั่นเนาะ แต่เวอร์ชันใหม่ๆ พวก BrahMos อี อาร์ นะคะ ก็สามารถยิงได้ถึง สี่ร้อยถึงห้าร้อย กิโลเมตรแล้วค่ะในตอนนี้ ในเรื่องของความเร็วนะคะ ก็ยังคงอยู่ที่ประมาณ สองจุดแปด นะคะ ถึง สาม มัคนะคะ เมื่อเทียบกับนิกในแง่ของ payload นะคะ หรือพวกหัวรบเนี่ย BrahMos เนี่ยจะสามารถบรรทุกได้ราวๆ สองร้อยถึงสามร้อย กิโลกรัมนะคะ ซึ่งก็ใกล้เคียงกับ Onisk ค่ะ ว่าทำไมเวียดนามนะคะ ถึงเลือก BrahMos เองนะคะ ก็มีหลายประเด็นค่ะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ คือ เขาเองก็ต้องการกระจายความเสี่ยงนะคะในการพึ่งพาอาวุธจากรัสเซียด้วยโดยเฉพาะในหลังสงครามของรัสเซียยูเครนเองนะคะที่ทำให้ความสัมพันธ์ของรัสเซียกับตะวันตกเนี่ยซับซ้อนมากขึ้นนะคะคือเขาก็โดนในเรื่องของ sanction เนาะเขาไม่ได้แบบนำอาวุธจากตะวันตกเข้ามานะคะดังนั้นมันก็เลยกลัวในตรงนี้นะคะว่าเขาจะพึ่งพารัสเซียมากเกินไป คืออินเดียเองนะคะเขาก็เสนอแพ็กเกจขายที่ยืดหยุ่นด้วยและอาจจะรวมถึงในการถ่ายทอดเทคโนโลยีบางส่วนให้ในอนาคตด้วยค่ะ และความสัมพันธ์ในด้านของการเมืองระหว่างเวียดนามกับอินเดียนะคะในช่วงนี้ก็จะอยู่ในช่วงขาขึ้นนะคะโดยเฉพาะในกรอบของยุทธศาสตร์อย่าง Act East นะคะของอินเดียเองเนี่ยแล้วก็การถ่วงดุลจีนนะคะในทะเลจีนใต้ที่ก็จะร่วมมือกันนะคะไม่ให้จีนเนี่ยไปลามอะไรมากกว่านี้โดยตัวเลขคร่าวๆนะคะเวียดนามเนี่ยเองอาจจะซื้อประมาณ BrahMos เนี่ยมูลค่าถึงเจ็ดร้อยล้านดอลลาร์สหรัฐซึ่งก็ถือเป็นดีลที่ใหญ่มากเลยค่ะในภูมิภาคแห่งนี้เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยคือเวียดนามเนี่ยก็จะพึ่งพารัสเซียเป็นหลักนะคะแต่พอเห็นอะไรหลายอย่างแบบเนี่ยถ้าสมมติจะให้พึ่งพารัสเซียอย่างเดียวเนี่ยก็คงจะไปไม่รอดดังนั้นก็เลยแบบต้องกระจายนะคะกระจายอำนาจต่างๆในการที่จะไปซื้อทางฝั่งของประเทศอื่นบ้างซึ่งก็ได้เป็นอินเดียนะคะที่ได้ซื้อค่ะและมันก็มีข่าวในช่วงก่อนหน้านั้นเลยค่ะยาวนานมากสำหรับทางฝั่งของเกาหลีใต้เองนะคะเขาก็พัฒนาขีปนาวุธคล้ายโอนิกเช่นกันมันก็คือเขาเคยมีโครงการลับนะคะในการพัฒนาขีปนาวุธต่อต้านเรือความเร็วเหนือเสียงที่มันคล้ายกับเจ้า P-800,Onisk ของรัสเซียค่ะคือมันเปิดเผยนะคะในช่วงประมาณปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะว่าเกาหลีใต้เองเนี่ยเขาได้ทดสอบต้นแบบขีปนาวุธชนิดหนึ่งนะคะที่มีสเปคใกล้เคียงกับโอนิกมากคุณสมบัติเนี่ยก็คือมันมีความยาวตัวขีปนาวุธเนี่ยประมาณ หกจุดหก เมตรน้ำหนักของมันเนี่ยก็จะประมาณ หนึ่งจุดห้า ตันค่ะหัวรบเนี่ยก็จะหนัก สองร้อยห้าสิบ กรัมซึ่งก็ใกล้เคียงกับเจ้าของ BrahMos และก็โอนิกนั่นเอง ระยะการยิงนะคะก็จะอยู่ที่ สามร้อยถึงหกร้อย กิโลเมตรแล้วแต่ละรุ่นค่ะรวมถึงความเร็วบินนะคะก็อยู่ที่สามมัคค่ะซึ่งถือว่าเร็วมากๆนะคะสำหรับขีปนาวุธต่อต้านเรือเลยนะคะเพราะว่าอย่างโอนิกเองแล้วก็ BrahMos เองเนี่ยมันยังไม่ถึงสามนะคะและแล้วแต่ละรุ่นด้วยคือบางรุ่นเนี่ยอาจจะถึงแต่บางรุ่นเนี่ยอาจจะไม่ถึงด้วยค่ะดังนั้นสิ่งที่น่าสนใจเลยนะคะก็คือมันมีการตั้งข้อสังเกตนะคะว่าเกาหลีใต้เองนะคะก็อาจจะได้รับข้อมูลทางเทคนิคหรือความร่วมมือบางอย่างจากรัสเซียด้วยนั่นเองคือมันมีแบบช่องทางของบริษัทด้านอาวุธของรัฐอย่าง Almaz Antey นะคะคือในช่วงก่อนหน้านั้นเนี่ยระหว่างเกาหลีใต้กับรัสเซียจะเย็นลงนะคะหลังจากปี สองพันสิบสี่ นะคะที่ผ่านมาไม่แน่นะคะโครงการขีปนาวุธนี้ของเกาหลีใต้เนี่ยอาจจะมีเป้าหมายในเรื่องของการเพิ่มขีดความสามารถในการป้องกันตนเองในทางทะเลค่ะโดยเฉพาะในบริบทที่ตอนนี้ก็ตึงเครียดกับจีนด้วยหรือจะในเรื่องของการเสริมกำลังนะคะกับเรือพิฆาตชั้น เค ดี เอ็กซ์ สาม นะคะเป็นเรือรบรุ่นใหม่ๆอย่างเงี้ยหรือว่าเรือชั้นนั้นนะคะก็ที่ต้องการแบบขีปนาวุธสูงๆอย่างเงี้ยก็จะสามารถใช้งานได้ค่ะหรืออาจจะนำมาติดตั้งกับระบบยิงจากพื้นนะคะพวก Coastal Defense Unit อย่างเงี้ยก็สามารถป้องกันได้นะคะคล้ายๆกับเจ้า Bastion นะ P ของรัสเซียเลยค่ะที่ก็ไว้ปกป้องเหมือนของเวียดนามเลยแน่นอนนะคะว่าพูดถึงมาขนาดนี้แล้วเกาหลีใต้ยังคงไปใช้เวียดนามก็ยังคงสนใจอยู่นะคะว่าทำไมเจ้าโอนิกนะคะมันถึงมีอิทธิพลมากค่ะเจ้า P-800,Onisk นะคะมันถือว่าเป็นขีปนาวุธต่อต้านเรือที่ประสบความสำเร็จที่สุดของรัสเซียนะคะเพราะว่า มันผสมผสานในด้านของความเร็ว supersonic มีการยิงระยะกลาง ความสามารถในการต้านทานสกัดกั้นจากระบบป้องกันภัยอากาศของฝ่ายตรงข้ามได้ รวมถึงมันเป็นการบินแบบ Sea Skimming นะคะ หรือบินแนบพื้นด้วยทำให้มันสามารถตรวจจับยากได้ค่ะ จึงไม่แปลกใจสักเท่าไหร่นะคะ ว่าทำไมโอนิกเนี่ยถึงกลายเป็นแม่แบบของขีปนาวุธรุ่นใหม่ๆในหลายประเทศเลย ไม่ว่าจะเป็นในทางของอินเดียนะคะ ที่พูดไปก็คือเป็น BrahMos นะคะ หรือต้นแบบที่เกาหลีใต้เขาก็พัฒนาด้วย และจะรวมถึงอิหร่านด้วยนะคะ ที่อ้างว่าก็มีการพัฒนาเจ้าขีปนาวุธเหล่านี้นะก็ได้แรงบันดาลใจมาจากโอนิกเช่นกันค่ะ ก็คือแบบมีหลาย ๆ ประเทศเลยนะคะ ที่เขาก็เลียนแบบมาให้มันคล้ายกับรัสเซียนะคะ แต่ก็ไม่ถึงขั้นเหมือนนั่นเอง โดยสรุปสุดท้ายนี้นะคะ ก็คือเวียดนามเองนะคะเขาตัดสินใจที่จะซื้อ BrahMos แทนนะคะ เพื่อเสริมกำลังแล้วก็ลดการพึ่งพารัสเซียในช่วงนี้ รวมถึงเกาหลีใต้นะคะ ในช่วงนั้นเขาก็พัฒนาขีปนาวุธคล้ายกับโอนิสเนาะเพื่อสร้างความมั่นคงภายในประเทศ และทั่วโลกเองนะคะ ก็ยังคงมองหาเทคโนโลยีที่พัฒนาต่อจากต้นแบบโอนิสแล้วก็ยังคงเร็วแรงรอดนะคะ จากสงครามในปัจจุบันนะคะหรือในการโจมตีปัจจุบันเนี่ยก็ยังเห็นอยู่ว่าเออเนี่ยมันก็ยังใช้ได้ใช้ดีอยู่เหมือนเดิม ซึ่งเรื่องราวแบบนี้นะคะ ก็ทำให้เราเห็นนะคะว่าขีปนาวุธเพียงรุ่นเดียวเนี่ยก็สามารถเปลี่ยนแปลงภูมิรัฐศาสตร์ทางทะเลได้ในขณะนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นแบบสุดยอดเลยนะคะ ที่สามารถเปลี่ยนอะไรได้ขนาดนี้สำหรับวันนี้เราขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
รวมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ